สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าเพื่อนเพื่อนชาว YouTube อ่า ผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ อยู่กับช่องอ่า YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้องเมื่อนี้ สวัสดีไปยังท่านผู้ชม อ่าทุกทุกท่านเนาะครับ วันนี้ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิง อ่า ปลูกอ้อยเนาะครับ ของป๋าป๊อกทางบ้านนาโพ หรือว่า
ขอบคุณขอบคุณสมบัติลำ
ป๊อกเข่ง
ลำซิ่ง
อ่า
ลำซิ่งลำซิ่ง
นะครับ ทางบ้านนาโพพี่น้องแต่ว่าเพิ่นปลูกอยู่หน้าเพิ่นทางบ้าน อ่าหนองไผ่หนองว่าเนาะครับ ตำบลศรีวิไล อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ป่าจากไรนี่
ครับ
จากไรพ่อสามสิบไรบ่นี่
ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดไรบ่เกือบสามสิบต้น
แมน เมื่อทั้งสุดแปลงนั่น
ครับ
ในประมาณห้าสิบไร่ส้มเจ็ดไร่
อืม
ไปกับวันเทศอีกกับ ประมาณห้าสิบเดือน
ครับครับ
รวมแล้วก็ร้อยกว่า
ครับอันมือนี้ มงคลปลูกมือนี้ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับยี่สิบเจ็ดไร่ว่าซั่น โอ้ ยางน้ำกลน
กินเลยผู้สาวนั่นติดต่อผู้สาว
<laughs> รถกะขาลอยคือกันพี่น้องเอ้ย วันนี้
ผู้ใดสนใจบ้ากี้ก็หุ่นท่อทาง
<laughs> เอาจังที่ละ
สนใจติดต่อบ้ากี้
ผู้สาวมักคุณใหญ่ๆสิละจังกอดอุ่น <laughs>
นั่นบ่าวโสดผู้นึงนั่น
ครับ
นุ่มแอนนั่น
<laughs> อยู่กับฟอร์ดนะครับวันนี้ฟอร์ด ฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ครับ เกาะโบ ร้อยสิบแรงมา เนาะป๋าเนาะ
แอนครับ
ร้อยสิบเนาะ ข้าหนาเป็นคาราโลครับ นี่ฟอร์ดตัวนี้โอ้ ดังครับ ฟอร์ดนี่รุ่นนี้นี่ถือว่าจัดเลยล่ะพี่น้อง มาแต่ทาง ลาน ทางกำแพงแสนบ่ นครปฐมนะครับ เรวัตกำแพงแสน ผู้เพิ่น เอารถมาบิวใหม่นะครับ แต่ง เสริมรอเฮ็ดสีใหม่ ถือว่า อีกค่ายหนึ่งครับที่เพิ่นดังนะครับสำหรับเรวัตกำแพงแสนนี่ คันเอ้ยปากเคินนี่หูจักเบิดครับ เรวัตกำแพงแสนนี่แหละครับเพิ่นเอามาแต่พูดแล้วครับ ซื้อมาในราคาเจ็ดแสน ป๋าป๊อกป๋าป๊อกเฮงทางนาโพนะครับ วันนี้ทีมงาน เป็นห้าคน ทีมงานห้าคนเบิ่ง ใส่สูทปักยางเท่พี่น้อง <laughs> สีสีเดียวกันกับรถ <laughs> เสียกับสี บักยางเท่อ่า เครื่องปลูกกับสีเดียวกันครับ อ่าสีกำแพงแสน เครื่องปลูกตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวติดตามชมพี่น้องเอาอ้อยขึ้นจากข้าวกัน โอ้ ฮะไปจวดกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยใส่ซะก่อนครับปุ๋ยกระเบิด มีพนักงานสี่คนครับ อ่าหากับเถ่าแก่ มานี่ อ่าเดี๋ยวเอาเอาปุ๋ยใส่ซะก่อนเนาะครับ อ่าค่าสายไฟเนาะครับ สายไหนล่ะสายโทรศัพท์บ่ เออ โอ้แดดฮ้อนครับ แดดแห้งครับมื้อนี้ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์เนาะครับ ตัวแรงเนาะ ติดเทอร์โบเข้าไป ร้อยสิบแรงมาเนาะครับ อ่าเกาะโบ ข้างหน้าเป็นคาราโลเนาะครับสำหรับตัวนี้ เรื่องความแรงยกให้เขา ไปเดี๋ยวเพิ่นไปตามถนนเลยครับ เดี๋ยว ผมสิย่างไปลัดทางพี่พี่น้อง ไกลเนาะครับ โอ้ แห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะพูดพูดวาดวาดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง อ่ะ เออ เอา ยาวมาแล้วพี่น้องเออ
ยังตอนนั้นตอนนั้นให้สีด้วย
<laughs>
ให้สีด้วย มันต้องเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย
นะ คือแดดตัวทั้งคือแสงนะขยับมาทางนี้จักหน่อย พอได้แดดฮ้อน เออเสียงโบนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ เอามาดีโยครับ ทีมงานเสียปอกคิง นะครับทาง บ้านหนองหวาหนองไผ่พี่น้อง มาเบิ่งปลูกอ้อยเนาะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ดนะครับหกหกสี่ศูนย์พี่น้อง เกาะโบ ร้อยสิบแรงมากนะครับ คาดหน้าเป็นคาราโลพี่น้อง ซื้อมาเจ็ดแสนนาะครับนี่เสียปอกซื้อมาแต่ ทางกำแพงแสนนาะครับเรวัตกำแพงแสน เครื่องปลูกกับไม้พี่น้อง เพิ่งลงงานใหม่ๆเลยครับ โอ้ เมื่อยคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ยางน้ำก้นรถก็ได้ เอออ่อนซ้อนแต่เสียงบัวเนาะครับ เออ อ่าอยู่กับ ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง อ่าถืออกถือใจก็ กดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจทีมงานของเฮานำในเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ได้เบิ่งได้ชมกันครับ อ่ะ มีให้เบิ่งแบบ หลากหลายหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง เขามาเบิ่งกันได้ครับ อ่าทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งเนาะครับ อ่าว่าว่าที่เป็นรถแมคโครรถดำพี่น้อง รถไถ ไถไห้ไถหน้า ไถป่าอ้อยปลูกอ้อยเนาะครับ รถดำแต่งสิ่งแต่งสวย แกดินถมดินพี่น้อง เขามาเบิ่งกันได้ครับ สมบัติ ดั้มซิ่งเนาะครับ เมื่อนี้อยู่ทางตำบลศรีวิไลครับ บ้านหนองไผ่หนองหว่า อยู่กับทีมงานป๋าป๊อกเฮง ทางบ้านนาโพเนาะครับ <laughs> ขนาดเลยป๋า เราจัดเองเลยครับ ป๋าขับเองเลย อืม ฟอร์ดตัวนี้ ประหยัดดีพี่น้อง ป๋าว่าเติมน้ำมัน พันเจ็ดนี่ไถเบิดมือครับ ลงหางสามเบิดมือบ่เบิดนะครับ ถามว่าไถเลิกบ่ จำบักคือกันว่าสั่นเราว่า บ่เบิดเติมน้ำมันเติมมาพันเจ็ด ยิ่งไถผ่านพ้วนยิ่งบ่กินแล้วว่ะ โอ้ สำหรับฟอร์ดนี่ขึ้นซื้ออยู่แล้วพี่น้องเรื่องประหยัดเนาะครับ โอ้ บ่ไหวยางบ่ไหว ทีมงานของเพิ่นมานำกันสี่คนครับมื้อนี้ หากับเฒ่าแก่เนาะครับหรือว่าป๋าปอก เป็นนินขับเองเลยครับมื้อนี้ป๋า อ่าอ้อยปีนี้ก็ฟังฟังก็น่าจะราคาก็น่าจะพอฟังพี่น้อง แต่ว่าปีหน้าสิเป็นจังไดเท่าละเนาะครับ แต่ว่าปีนี้นี่โอเคละ ตันละนะครับ ถือว่าได้ราคาอยู่ครับปีนี้สำหรับอ้อย ก็ดีจังหนึ่งครับปลูกอ้อยนี่ เงินตาม ก็มีเงินตามอยู่เรื่อยๆครับ เงินซอยเหลือ ชาวไร่เงินซอยเหลือจากรัฐบาล เงินตามจากโรงงานพี่น้อง ถือว่า อัน เอาบ่เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นหลาย ทางโรงงานเฮาก็อยู่ได้ครับ ปลูกอ้อยนี่ ผมก็ปลูกครับผู้หนึ่งคือกัน ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ พื้นที่เพิ่นปลูกอยู่เดียวนี่ อ่าเป็นพื้นที่ให้หน้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง ปีนี้ป๋าบอกว่าเขาบ่ได้ราคา อ่าเขาบ่เป็นราคาครับขายเขา ไถปลูกอ้อยว่าซั่นแล้วว่า เลยมาจัดเลยครับ ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับตรงนี้ อ่ะเมื่อนี้คลิปนี้ ลากันสักนี้สักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพ้อกันไหมเนาะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับขอบบุญขอบคุณผู้เข้ามาติดตามมาชม ช่องสมบัติ ดั้มซิ่งเนาะครับ อ่าขอบคุณทีมงาน ป๋าป๊อกเฮง ทางบ้านนาโพนะครับ อ่ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพอกันไหมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ลาส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ